เช่น I am a teacher ฉันเป็นครูเห็นไหม I'm a teacher. I'm not a teacher ฉันไม่ได้เป็นครู I'm not. I'm a gardener ฉันเป็นชาวสวน I'm a gardener. I'm not a gardener. I'm a farmer ฉันเป็นชาวนา I'm not a farmer เราต้องเข้าใจนะครับ ถ้าจะถามเขา are you ก็ถามเขาก่อนว่า are you a farmer คุณเป็นชาวนาใช่ไหมเขาถาม Are you a farmer? Are you a farmer? คุณเป็นชาวนาใช่ไหม ถ้า are not เนี่ย are not เนี่ย Are not you a farmer? คุณไม่ได้เป็นชาวนาใช่ไหม เห็นไหม มันต้องใส่ not not เอาไว้ใส่ตรงไหน บางคนงงเพราะว่า not กับ no เนี่ยบางคนไม่รู้เรื่องเลย not กับ no มีแต่ no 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 English no buffalo no cow no ทุกอย่างให้ได้ครับให้ได้ทุก no ทุกอย่างไม่รู้ว่า no not คืออะไรคำว่า no not แล้วก็ยังมีตัวหนึ่งมาอีกคำว่า none เห็นไหมซึ่งพวกนี้แปลว่าไม่มีนะครับสามคำเนี่ย no not none หรือคำว่า no one ยังได้อีกมันยังมี no one อีกที่แปลว่า no เนี่ยเราต้องเข้าใจครับว่าคำว่า not เอาไว้ไหน นี่ not เอาไว้ตรงนี้ It is I am you are เห็นไหม you are ใส่ not ตรงนี้เลยนี่ not เอาไว้ใส่หลัง is am are It is not this it is not my dog มันไม่ได้เป็นหมาของฉัน I am not Thai ฉันไม่ได้เป็นคนไทย You are not Thai คุณไม่ได้เป็นคนไทย เห็นไหมมันต้องเป็นอย่างเงี้ยนี่นี่ not ตรงเนี้ยเขาก็จะอ่านว่า isn't am not are not เนี่ยก็จะเป็น aren't aren't you aren't Thai คุณไม่ได้เป็นคนไทย I'm not Thai ฉันไม่ได้เป็นคนไทย It isn't my dog มันไม่ใช่หมาของฉัน It isn't my dog เนี่ยคำว่า no ไปใช้ยังไง ได้เลย no sugar ไม่มีน้ำตาล no sugar ใช้คำนามนะครับ no people ไม่มีคน no car ไม่มีรถ ใช้ได้หมดครับ พวก no จะใช้กับ I have no sugar I have no no ต้องใช้อย่างเงี้ยเนี่ย I have no car ไม่มีรถ ฉันไม่มีรถเห็นไหมมันไม่ใช่ no have no แปลว่าไม่ have แปลว่ามีอย่างนี้ซัดเลยบางคน have ไม่มีในโลกนี้ มันมีแต่ there are ถ้าจะมีมันต้องพูดว่า there are หรือ there is นี่แหละแปลว่ามี คุณอย่าไปพูดว่า have have นั่น have นี้ไม่มีนะครับ ต้อง there are. There are many dogs มีหมาเยอะ There is a dog มีหมาตัวเดียว นี่คือหามี มีต้อง there are there is อย่าไป have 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 ไม่ได้นะครับ ห้าม have และอย่าไป no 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 อย่าไปบอกว่า no have แปลว่าไม่มีไม่มีมีแต่ have no มันกลับกัน have no I have no dogs ฉันไม่มีหมา I have no cars ฉันไม่มีรถ I have no people ฉันไม่มีคนอยู่ที่บ้านin my home I have no friends ฉันไม่มีเพื่อนนะครับ นี่ no บางคนบอกว่าอ้าว none ว่ายังไง none of none of ก็คือไม่มี none of people ก็คือไม่มีคนเห็นไหมมันจะเป็น none อย่างเงี้ย none of people ก็คือไม่มีคน เราต้องเข้าใจ none of people ไม่มีคน No one love you no one นะครับ no one no one คือไม่มีใคร No one love you ไม่มีใครรักคุณเห็นไหมไม่มีใครรักคุณ เห็นไหม No one love you no one love you ไม่มีใครรักคุณ No one love you ใช่ไหมครับ นี่เราต้องรู้ นี่คำว่า no no ทั้งนั้น เราจะได้รู้ว่าได้จะเคลียร์เรื่อง no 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 มันมาประมาณนี้ no not no one นั้นเราต้องมาอย่างเงี้ย อันนี้คือ no no นะครับ ต้องให้ได้ no no เนี่ย วันนี้แบบเอาประสบการณ์ว่ากันเลย ไม่ต้องไปสนใจตำราแล้ว
Maybe this time I'll try. I kinda like the way you call me baby. What am I supposed to do? Honey, if I'm gonna fall, then I wanna fall into you.